ผู้เชี่ยวชาญและตัวแทนภาคประชาสังคมในอเมริกา แสดงความเห็นต่างต่อมาตรการล่าสุดของ CDC ที่ปรับลดระยะเวลากักตัวสำหรับผู้ป่วยโควิดแบบไม่แสดงอาการจากเดิม 10 วันเหลือเพียง 5 วันนะคะ โดยเมื่อวันจันทร์ CDC ปรับคำแนะนำให้ผู้ติดเชื้อโควิดแบบไม่แสดงอาการกักตัวเพียง 5 วันจากเดิม 10 วัน และหากยังตรวจพบเชื้อหลังช่วงกักตัวให้สวมหน้ากากต่อไปเป็นเวลา 5 วันหากต้องพบปะอยู่ใกล้ผู้อื่น และทาง CDC ยังแนะนำด้วยว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนบูสเตอร์แล้ว ไม่จำเป็นต้องกักตัวหลังสัมผัสผู้ติดเชื้อ แต่ควรใส่หน้ากากเป็นเวลา 10 วันค่ะ โดยแพทย์หญิงโรเชล วาเลนสกี้ ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ CDC ได้กล่าวเมื่อวันจันทร์ว่า ไม่ใช่ว่าผู้ติดเชื้อทั้งหมดจะมีอาการรุนแรง และความจริงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากที่ไม่แสดงอาการ จึงต้องทำให้แน่ใจว่าจะมีเครื่องมือที่ช่วยให้สังคมดำเนินต่อไปโดยสอดรับกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ทาง CDC ย้ำว่าแนวทางที่ออกมาล่าสุดนั้นสอดรับกับหลักฐานการค้นพบที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาว่า ผู้ที่ติดเชื้อโควิดจะมีระยะการแพร่เชื้อสูงสุดในช่วง 2-3 วันแรกที่ติดเชื้อ ในประเด็นนี้ตรงกับข้อมูลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ JAMA Internal Medicine เมื่อเดือนสิงหาคม แต่ผู้คัดค้านมาตรการดังกล่าวของ CDC ได้พุ่งเป้าไปที่ประเด็นการสิ้นสุดช่วงเวลากักตัวโดยไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด-19 โดยนายแพทย์เอริกโทโพผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสคริปส์ที่มองว่าการใช้ชุดตรวจเพื่อการยืนยันว่าไม่พบเชื้อแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งด้าน Airlines for America ขานรับมาตรการใหม่ของ CDC โดยระบุว่าเป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ ขณะที่สมาคมพนักงานต้อนรับผู้โดยสารบนเครื่องบินมองว่ามาตรการนี้ได้สร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยต่อการทำงาน และก่อให้เกิดปัญหาที่ใหญ่กว่าการขาดแคลนพนักงานที่เป็นอยู่ค่ะทั้งนี้มาตรการร่นเวลากักตัวของผู้ติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการของ CDC ได้สอดคล้องกับมาตรการในหลายพื้นที่ทั่วโลกที่เริ่มปรับนโยบายดังกล่าว อย่างเช่นที่อังกฤษที่เพิ่งปรับลดเวลากักตัวสำหรับผู้ฉีดวัคซีนให้เหลือ 7 วัน แต่ต้องยืนยันผลตรวจเป็นลบถึง 2 ครั้งในระยะ 24 ชั่วโมงหลังจากกักตัวครบกำหนด ส่วนที่ฝรั่งเศสเตรียมผ่อนคลายมาตรการกักตัวแต่ยังไม่ได้ให้รายละเอียดที่ชัดเจนออกมา และที่อิตาลีเตรียมพิจารณาปรับมาตรการกักตัวทั้งผู้ติดเชื้อและผู้ใกล้ชิด เฉพาะกับผู้ที่ได้รับวัคซีนบูสเตอร์แล้วค่ะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณผู้รายงานค่ะ